สวัสดีครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะจะเป็นการเปลี่ยนแบตเตอรี่อีกแล้วนะครับแต่เป็น Honda Monkey Gundam นะฮะ Limited Edition นะครับและแบตเตอรี่ที่ใช้กันในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะเป็น BS Battery นะฮะแล้วก็เป็นแบตเจลอีกแล้วนะครับความคงทนดีกว่าแน่นอนนะฮะ Honda Monkey Gundam คันนี้เนี่ยมันเป็นรถ Limited เจ้าของรถเรารู้ๆอยู่นะฮะว่าเป็นใครนะครับจริงๆผมก็มีคันนึงนะแต่ว่าเราจอดกันมาไว้เนี่ยนะ ของไอโบก่อนเพื่อนเรานะฮะเพื่อนเราจอดไว้นานไปหน่อยสตาร์ทไม่ติดนะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ อีกทีหนึ่ง ไม่มีไฟแล้ว ประมาณนี้นะฮะสตาร์ทไม่ติดแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแบตเตอรี่กันนะฮะว่า Honda Monkey Gundam เนี่ยเขาเปลี่ยนแบตเตอรี่กันยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะตรงนี้ใต้เบาะนะครับใช้บล็อกเบอร์12นะครับ เนี่ยใส่เข้าไปนะฮะ หาเหลี่ยมก่อนปุ๊บ หลังจากนั้นก็ทำการขันออกมาเลยฮะ เนี่ยประมาณนี้ฮะ ซึ่งแบตเตอรี่ของ Honda Monkey เนี่ยนะฮะใช้แบตทั้งหมด 5 แอมป์นะครับ ออกยังวะออกมาแล้ว แล้วก็ทำอย่างนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับเหมือนเดิมฮะบล็อกเบอร์ 12 ใส่เข้าไป แล้วก็ออกแรงขันมันออกมา อันนี้ฝั่งนี้แน่นเหลือเกิน ซึ่งหลังจากเปิดเบาะมาแล้วเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์นิดหนึ่งด้วยนะฮะ แต่ตอนนี้เราทำการขันมันกันไปก่อน ตอนเราออกมาระวังนิดนึงนะฮะเผื่อมันจะหล่น ได้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ทำการขันน็อตเรียบร้อยแล้วนะฮะไปหาผ้าผืนหนึ่งอันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าเรากลัวทำรถเป็นรอยนะฮะ ขันน็อตแล้วยกเบาะขึ้นมา แล้วดันไปข้างหลังฮะ ดันไปด้านหลังนะท้ายรถนะอย่าดันไปข้างหน้านะเนี่ยประมาณนี้มันจะถอดออกมาได้แล้วนะครับเมื่อเราทำการเปิดเบาะมานะฮะเซอร์ไพรส์ที่บอกอยู่คือใต้เบาะ Monkey เนี่ยมีช่องเก็บของด้วย <laughs> อย่างลึกเลยเนี่ยแต่ว่าอาจจะเก็บอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะมันจะมีรูนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ว่าก็พอใส่ได้ เนี่ยมันเก็บผ้าได้ผืนหนึ่งเลยนะเว้ย <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะ อย่าเพิ่งนอกเรื่องกันเรามาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่กันก่อนนะครับแต่ก่อนที่จะถอดแบตกันเรามา แกะตัวยึดกันก่อนดีกว่าคันนี้จะแกะง่ายกว่า CT เยอะเลยนะฮะ เมื่อทำการขันตัวยึดแบตเตอรี่ออกมาแล้ว ก็ค่อยๆดึงออกมาฮะเนี่ยมันจะมีแหวนมีอะไรก็เนี่ยประมาณนี้ เรียบร้อยปลดขั้วแบตนะฮะเริ่มจากขั้วลบก่อนนะครับ ใช้มือหมุนก็ได้หลังจากนั้นนะครับก็ทำการ ถอดขั้วบวกฮะ แบตเตอรี่ของ Monkey นะฮะ ออกมาประมาณนี้ออกมาทั้งถาดเลยนะฮะ และแบตของเขาเป็นแบต 5 แอมป์นะฮะเราก็ทำการนะฮะถอดออกมาจากฐานเนี่ยแหละ ใส่กลับไปที่เดิมก่อน และนี่ก็คือแบตเตอรี่ BS นะครับ เขามีน็อตมาให้นะฮะมีน็อตมาให้แต่ว่ารถคันนี้สภาพยังใหม่อยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้สตาร์ทนะฮะเราจะใช้น็อตทั้งหมดของเดิมนะฮะ ก็จะไม่ได้แกะของเขาใช้นะครับ มีสติกเกอร์มีคู่มือมาให้แบตเตอรี่ที่เป็นแบตเจลมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันไม่มีน้ำเพราะฉะนั้นมันสามารถคว่ำได้ครับ น้ำไม่หกครับเพราะมันไม่มีน้ำข้างในนะฮะ หลังจากนั้นก็ทำการแกะพลาสติกออกฮะขั้วแบตเตอรี่ประมาณนี้ แล้วก็หมุนให้ตรงขั้วฮะบวกอยู่ฝั่งสีแดงนะ วางแบตเตอรี่ลงไปก่อน พอดีเป๊ะเลยครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวเมียในการยึดนะฮะยึดน็อตใส่เข้าไป อันนี้เป็นของเดิมจาก แบตเตอรี่ลูกที่แล้วนะฮะ หรือถ้าใครซีเรียสไหนๆก็ซื้อของใหม่มาแล้วจะใส่ของใหม่ก็ได้นะฮะ เรียบร้อยและวิธีการต่อขั้วนะครับ ทำย้อนกลับนะฮะเมื่อกี้เราถอดลบก่อนแล้วค่อยถอดบวกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องใส่บวกเข้าไปก่อนนะฮะเอาน็อตตัวผู้มานะฮะใส่เข้าไปที่หางปลา ยัดลงไป หมุนมือเล็กน้อย แล้วก็ขันเลย เอาพอตึงๆนะฮะไม่ต้องแน่นมาก เรียบร้อยก็ปิดจุกยางไป หลังจากนั้นก็ใส่หางปลาที่ขั้วลบนะครับ เอาน็อตตัวผู้มาใส่เข้าไปก่อน ยัดลงไป หมุนมือนิดหน่อยแล้วก็ไขควงตามไปเลยครับ เอาพอตึงๆเรียบร้อยก่อนที่จะประกอบเบาะนะฮะเราลองเทสดูก่อนว่าที่เราใส่มาเนี่ยทั้งหมดมันถูกต้องหรือเปล่า เปิดรถมา อันนี้บอกนะครับแบตเจลเนี่ยเราเคยรีวิวไว้แล้วว่าข้อดีมันคือยังไงไม่ต้องมีการกระตุ้นแบตนะฮะสามารถใส่ปุ๊บสตาร์ทได้เลย จบง่ายๆฮะ หลังจากนั้นเราก็ทำการยึดแบตเข้าไปนะครับตัวยึดแบตเมื่อสักครู่นี้เรามาเกี่ยวกับตรงนี้เราก็เกี่ยวไปที่เดิม แล้วก็พาดลงไปนะครับใส่น็อตเข้าไป ขันมือพอเข้าแล้วก็ตามด้วยไขควงเลย พอตึงๆเรียบร้อยปิดเบาะได้ ย้ำอีกครั้งนะฮะไอ้ผ้าผืนนี้ ถ้าใครจะเปลี่ยนต่อให้เป็นรุ่นอื่นนะยังไงก็รบกวนคุมๆไว้หน่อยแล้วกันเพื่อความปลอดภัยนะเพราะว่าตัวยึดเนี่ยเขาเป็นโลหะนะฮะ บางทีอาจจะพลาดแล้วไปโดนถังน้ำมันนะครับเดี๋ยวจะเป็นริ้วรอยกัน วิธีใส่นะฮะก็ใส่จากด้านท้ายเข้าไปก่อนนะครับมันจะมีเขี้ยวอยู่ด้านท้ายนะมันจะมีเขี้ยวอยู่ลักษณะแบบนี้เนี่ยคล้องไปตรงเนี้ย นะครับวางลงไปก่อนแล้วก็ค่อยๆดันเข้าไป เนี่ย ดันมาข้างหน้านะฮะมันจะเข้าที่เข้าทางของมันเอาผ้าออกได้เลยหลังจากนั้นนะฮะก็ทำการยึดน็อตเข้าไปที่เดิมนะครับค่อยๆใส่เข้าไป แล้วก็ขันเลยครับ เอาพอตึงๆแล้วก็ขันอีกด้านหนึ่งฮะเหมือนเดิมนะฮะ ใส่เข้าไปแล้วก็ขันเลย ถ้าใครมีบล็อกตัวทีก็อาจจะขันเร็วกว่านี้หน่อยนะฮะอันนี้เป็น เขาเรียกไงนะก๊อกแก๊กใช่ไหม ค่อยๆทำไปฮะเอาแค่ตึงๆนะฮะ ได้ที่แล้วเรียบร้อย บอกก็แน่นเหมือนเดิมแล้วสำหรับเรื่องราวในการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะให้ Honda Monkey นะฮะก็ตามที่เห็นไปนะครับส่วนแบตเตอรี่ BS นี่ถ้าใครสนใจนะฮะสามารถหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับส่วนในคลิปหน้าจะมีอะไรให้รับชมอีกยังไงก็รบกวนฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับเทปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ